สบายดี สวัสดี เอฟ ซี อีหลาธิดาลาว เอฟ ซี บ้านศรีวิไล เอฟ ซี อ่าอีหลาที่อยู่ทางต่างแดนน้ำเนาะแล้วก็ทางสปปลาวด้วย อ่าวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวอีหลาว่าไปไสมาไสแน่เลิกงานแล้วเราก็มา เล่าข่าวมาเว้ากันพี่น้องมาอ่าสังสรรค์ เว้าพูดคุย กันว่าเป็นจังใดมาจังใดเนาะช่วงช่วงเฮ็ดงานเฮาก็อาจจะบ่มีคลิปมาให้พ่อแม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งเพราะว่าเฮ็ดงานเดี๋ยวหลังเลิกงานเฮาก็จะมาพูดคุยกันแบบนี้ทุกวันเนาะ อ่าก็คือคือวันที่สามสิบหลังจากเสร็จงานที่บ้านอีอีหลาน้อยอุ๋งอิงเนาะที่ไปร่วมอ่างานกฐินเพิ่นพ่อครูกับไปรับน้องอ่าน้องไอ พาอีหลาธิดาลาวไปรับไปรับเอื้อย ไปเบิ่งบรรยากาศตอนเพิ่นเจอเอื้อยเพิ่น
พี่นอดพี่ไอแห้งบ่ ว่าพี่ไอแห้งค่ะ เออ สวัสดีค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็ไปงานกฐินพี่น้อง ไปงานกฐิน อ่า ที่วัดศรีบุญเรืองเนาะอำเภอแก่งค้อที่ชัยภูมิ
มาถึงงานกฐินนะคะของพระอาจารย์
เออ เป็นหน่อยที่ได้รุ่นนะก็ออกมาของลูกเออนะ
ที่อำเภอแก่งคอค่ะ
เออ
พระอาจารย์เป็นเชื้อสายทางลาวเหมือนกันนะคะ
ธิดาลาว ศรีวิไล
ก็เลยถือโอกาส
ลูกครอบครัวลูกแม่พุ่มนะที่สารคาม
บอกข่าวบอกบุญมาถึงพ่อผู้กับน้องธิดาลาวค่ะ
ฮะ เออนั่นแหละโอ้มาก็เป็นสาวโอ้ สมัยรุ่นนี่ เออ นะเอาแม่ครัวจัดกับเขาเด้อเตรียมกันกับเขาเออจัดกับเขาไปไว้ทั้งหาผู้โดยสาร เดี๋ยวกินเขากินยังแล้วไปไปพักอยู่โรงแรมก็ได้เข้า เออ เมื่อนี้ โรงแรมอินรีสอร์ท นายอำเภอ กับคุณนายเป็นว่า อาจารย์ อาจารย์จองสองห้องอาจารย์เพิ่นทำบุญนำ เออทางนายมวยเด็กเออเป็นหัวหน้ามหานครนายอำเภอเป็นกฐินเป็นโทรมาว่าบ่เอาเงินอาจารย์
น้องธิดาลาวค่ะเดินทางมาถึงบุญกฐินนะคะมาร่วมบุญกฐินนำ
เอารางนอก เอออาสาธุสาธุ
พระอาจารย์ค่ะอยู่ทางแก่งคอนะคะ
อนุโมทนาบุญหลาย เออได้ไปหลับมา นะเชิญเชิญอาจารย์มาได้ดีกันมา แสดงว่าได้เขาบ่อึดบ่อยากบ่ขาดบ่เขินพี่น้องเนาะ
ที่ดา
นะ
ไหละหนึ่งอัน
เออ
ไหละหนึ่งอัน
หนูอธิษฐาน อธิษฐานขอให้
โอ้ได้ผ้าถุงด้วย เออเอานี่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  พี่ดาวสีไหนเลือกลูก อ๋อ อธิษฐานอยู่ ถุงนะเมื่อกี้อ่ะ
ได้สิ
ได้สี่ถุง
สองสามสี่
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 ไปไปกินข้าวกันไปขั้วแล้วบ่เนาะแม่
ค่ะ
ไปเจอกันมี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปดังแล้วอีหลาดังใหญ่แล้วเนาะมี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปด้วย แล้วก็เห็นข่าวเนาะแวบๆว่าอ่าข่าวอ่าในพระราชสำนักเอาเรื่องของอีหลาธิดาลาว ไปทำข่าวด้วยที่เกี่ยวกับอ่าร้องเพลงไว้อาลัยซึ่งเป็นตัวแทนทางสปปลาวทางอ่าข่าวสำนักในพระราชวังเพิ่นก็เอาอีหลาไปลงตอนนี้อีหลาดังแล้วเด้อไอ ตายายที่อยู่ทางฝั่งลาวน่ะถ้าได้เบิ่งทีวีสิเห็นหลานออกทีวีแล้วเด้บัดนี้ ได้เห็นหลานออกทีวีแล้วเนาะก็ดังเยอะน้องธิดาลาวแบบ โอกาสเหมาะสมเนาะสิ่งดีๆมาแล้วแล้วแล้วทางสื่อไทยเราก็ทุกช่องก็เอาเรื่องน้องไปพูดเนาะเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องที่ร้องเพลงนี่แหละร้องเพลงอ่าไว้อะไร ไอ้ของพระพันปีหลวงของพวกเฮาปวงชนชาวไทยเนาะ เสร็จแล้วเพิ่นก็พากันไปเที่ยวทะไอไม่ใช่ทะเลจะพูดผิดติดทะเล <laughs> ไปเที่ยวเพิ่นพากันไปเที่ยวน้ำตกเนาะเป็นชื่อน้ำตกตาโตนบอกพี่น้อง แต่ว่าสวยเนาะ งามน้ำมันหลาก น้ำหลายแห้งแต่ว่าซ่องก็เป็นตาย้านอยู่ดอก เกิดน้ำหยังงามแต่ว่าเบิ่งบรรยากาศถ้าเป็นจังซี่มันก็โอเคนะมันสวยไปพักผ่อนหย่อนใจเนาะเพิ่นพาผู้กับพา ลูกๆพาลูกๆไปเที่ยวน้ำตกกัน
พาน้องธิดาลาวครับ พร้อมกับน้องไอซ์น้องปรารถนาแล้วก็บ่าวเค มางานกฐินครับพี่น้องครับ ตอนนี้ เฮาอยู่ที่น้ำตกตาโตนนะครับ มา พาน้องธิดาลาวครับเพิ่นอยากเห็นหลาย นะครับ น้องไอซ์น้องปรารถนา อยากเห็นหลายครับ ก็เลยต้องได้พามา โอ้ย ประมาณแล้วเจ้าเลยครับอันนี้ หาหมองเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ นะครับ ก็ขอบคุณความฮักครับพี่น้องครับ ขอบคุณความฮักบ้านศรีวิไลเฮาโดยเฉพาะนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี บ้านพี่อุ๋งอิง เอฟ ซี บ้านพี่อาอายนำครับ ขอบคุณมากมายที่ให้เกียรติ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ครับเฮามา งานกฐินครับที่ บ้านของพี่อุ๋งอิงนะครับ มากะได้รับ การต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยนะฮะก็ต้องขอบคุณอย่างมากมายเลยเนาะนะครับสำหรับความฮักที่มอบให้ครับ คุณแม่กับลูกคนเล่นนี่คุณครับ เอ้ย พาลูกสาวฮักหลายครับพี่น้องครับแม่พึ่งฮักหลายฮักแพงหลาย ไผซุ่นกับบ่ได้ <laughs> ห้ามต่อยห้ามซุ่นครับลูกสาวหลาเพิ่น
แล้วก็ เอฟ ซี อย่าลืม มืออื่น มืออื่นแล้วเด้อสิบหกนาฬิกาจุดสี่ห้า นาทีอีหลาออกรายการซูเปอร์เทนได้ไปอัดมัดไว้แตะโดนแล้วแหละพี่น้องก็อย่าลืม เข้าไปเชียร์เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปให้รายการอีหลาในรายการซูเปอร์เทนมีพี่แอนอรดีมาเซอร์ไพรส์ด้วยเนาะเห็นเพิ่นไอ้ teaser เพิ่นออกมาเดี๋ยวอย่าลืมเข้าไปเบิ่งอีหลาเด้อ สุดท้ายของคลิปนี้เนาะของมือนี้อ่าวันที่สามพฤศจิกายน มีงานกฐินที่สปปลาวที่วัดบัวคำแขวงสุวรรณเขตเนาะแล้วก็มีมาลัยมามาลัยจาก อีหลาได้มาลัยจากเสี่ยชัยพรเหล่าเบ้ง ยี่สิบล้านกีบ พี่น้องเป็นเงินสามหมื่นผู้ที่เคยให้อีหลาในมาลัยหนึ่งแสนที่ขึ้นอ่าเสียงวิหกตอนนั้นน่ะคือคนนี้แหละที่ให้มาลัยอีหลาเนาะที่จะไปงานกฐินที่สวรรณเขตอ่าที่วัดบัวคำแขวงสวรรณเขต พี่น้องก็อย่าลืมติดตามอีหลาด้วยในวันที่สามพฤศจิกายนนี้ค่ะที่จะถึงนี่แต่อย่าลืมอันที่มืออื่นที่จะมาฮอดนี่ เปิดทีวีเฝ้าดูอีหลาเด้อออกรายการซุปเปอร์เทนเด้อพี่น้องเราเจอกันอ่าคลิปหน้าเนาะไผมาเจอคลิปนี้แล้วบ่ซันได้ติดตามฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊ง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 ไว้นำเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ลงไว้แค่นี้เนาะพี่น้องสวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีเด้อ